สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน เกี่ยวกับ เครื่องส่งสัญญาณ เอฟ เอ็ม นะครับ ซึ่งสัญญาณเครื่องส่งสัญญาณ FM เจ็ด วัตต์นี้ มีหลักการใช้งานยังไง เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับครับ ก็เราจะมาดูว่าอุปกรณ์ ของเครื่องส่ง FM เจ็ด วัตต์นั้น มีส่วนประกอบอะไรกันบ้างนะครับ ส่วนที่หนึ่ง ก็จะมีเสาอากาศเนาะ เสาอากาศที่ไว้สำหรับส่งสัญญาณ ของมัน อันที่สอง ตัวแจ็ค ซึ่งเป็น supply เนาะ สิบสอง โวลต์ ต่อจาก ที่จุดบุหรี่ครับ ส่วนอันที่สาม ก็จะเป็น ตัวเครื่องนะครับ ก็เป็น FM เจ็ด วัตต์เนาะ ก็ ไม่ใหญ่เท่าไหร่สำหรับตัวนี้ ข้างหลังก็จะมี พัดลมระบายอากาศ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ พัดลมระบายอากาศนะครับ พร้อมกับ ช่องเสียบใส่ส่งสัญญาณนะครับ แล้วก็มีตัว เสียบ สัญญาณ power นะครับ สิบสอง โวลต์ ครับ แล้วก็อีกตัวก็จะเป็นตัวของ ฐาน ตัวนี้นะครับ ฐานเสาอากาศเนาะ แล้วก็ แจ็ค เสียบออกจาก ตัวเครื่อง ของสัญญาณ เสาอากาศ นะครับครับ ต่อไปก็เป็นวิธีการต่อ เครื่องส่งสัญญาณ FM เจ็ด วัตต์นะครับ วิธีการต่อต่อยังไงมาดูกัน ขั้นตอนแรกก็คือ นำเสาชุดนี้นะครับ มาต่อเข้าด้วยกันเนาะ ขันให้แน่น ขันให้แน่นนะครับ สอง สายสัญญาณตัวอากาศตรงนี้ ก็มักเสียบ ขันของในช่องของ เอ เอ็น ที เนาะ เอ เอ็น ที ครับ ส่วนอันที่สามก็คือ สัญญาณ power เนาะ ไฟ power ต่อตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะเห็นว่านะ ไม่น่าเห็น อ่า อ่าครับ สิบสอง โวลต์เนาะ ตัวนี้ เมื่อต่อ power เสร็จแล้วก็ตัวนี้นะ เอาไปต่อที่ ที่จุดบุหรี่ของเรานะครับ แล้วก็เปิดเครื่อง เปิดเครื่องด้านหน้าเนาะ เปิดเครื่องด้านหน้า มันจะมีปุ่ม power อยู่ เห็นไหมครับ ทางด้านซ้ายมือปุ่ม power เนาะ ครับ มาต่อนะครับ เมื่อกี้ผมได้ไปต่อไฟ สิบสอง โวลต์จากแบตเตอรี่มานะครับ เพื่อลองทำการ test เนาะ ตอนนี้ผมเสียบแล้ว จะเห็นว่าไฟมีแล้วเนาะ เห็นว่าไฟมีแล้ว ครับ แล้วก็ เมื่อเสียบเสร็จแล้วนี่นะครับ เห็นว่ามีไฟ off เนาะ มีไฟ off อยู่ เราก็ทำการเปิด เปิดได้เลย ปึ๊บอ่า มันจะเห็นคำว่า อ่าเป็นเป็นตัวเลขนะครับ จะเป็นคลื่นเนาะ คลื่นที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ก็มาดู หลักการทำงานของแต่ละปุ่มเนาะ เริ่มจากปุ่มซ้ายมือเนาะ ปุ่มซ้ายมือ ปุ่มซ้ายมือเนี่ยจะเป็นปุ่มของ อ่า audio เนาะ เราสามารถเร่งขึ้นได้ หมุนจาก อ่าหมุนตามเข็มนาฬิกาเนาะ เพิ่มความแรงของสัญญาณที่เรานำเข้ามา ส่วน audio ตัวนี้ audio ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของอ่าสัญญาณ input เนาะ เอามาจากคอมพิวเตอร์หรือว่า เอามาจากโทรศัพท์มือถือของเราก็ได้ครับ ส่วนตัวนี้เป็น ปุ่ม power กดเปิดกดปิดเนาะ ส่วนตัวนี้ เครื่องหมายบวกนี่นะครับ ก็จะเป็นตัวของอ่า ปรับเปลี่ยนช่อง ขึ้นเนาะ กับลบคือลดลงเนาะ เป็นตัว ช่องตัวเลขนี้ก็จะปรับ ลดลงหรือเพิ่มขึ้นตามที่เรากดเนาะ ส่วนปุ่มไมค์ก็เป็น เสียงจากไมโครโฟนนะ เราสามารถเอามาเสียบพูดได้เลย บอกปุ่มขวาสุด ปุ่มขวาสุดก็จะเป็น volume เบาสัญญาณเสียงไมค์เนาะครับ ก็ปรับเปลี่ยน เพิ่มตาม ความดังที่เราต้องการได้เลยครับ ก็ หลักๆเราก็จะปรับ ช่องเนาะตาม ตามความต้องการของเราได้เลยไม่ อยากจะเอาไปช่องที่เท่าไหร่อ่าครับ ปรับขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวผมมาปรับให้ดูนะครับนี่เห็นไหมครับ มันจะไป ทีละ สิบทีละสิบเนาะมันก็จะไปเรื่อยๆ ครับ ขึ้นลงขึ้นลงเนาะ ปรับตามใจเราครับ นี่ ปรับใจเราได้เลย เราต้องจะไปสู่ช่องไหน ก็ปรับไป ครับ แต่ส่วนตัวผม จะใช้ หนึ่งร้อยหกจุดศูนย์ศูนย์ เนาะ เพื่อหนีความถี่ ทั่วๆไปเนาะ อ่าครับ ก็เมื่อกี้ผมเสียบสัญญาณเข้าไปแล้วเนาะ ที่ช่อง Audio เนาะเป็นแจ็คอ่า สามจุดห้า เนาะ ครับ เสียบเมื่อผมเสียบไปแล้ว ก็อีกฝั่งหนึ่งนี่เห็นไหมครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแจ็ค สามจุดห้า เหมือนกัน ก็ เอาไปต่อที่ตูดคอมพิวเตอร์ หรือว่า ที่ตูด เครื่องโทรศัพท์ของเรานะครับ เพื่อที่จะปล่อยสัญญาณจากโทรศัพท์ หรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยเข้ามายังตัว ส่งสัญญาณ FM เจ็ด วัตต์ตัวนี้นะครับ ก็สายสัญญาณตัวนี้ผมเน้น ที่มีคุณภาพนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ค่อยมีคุณภาพเนี่ย เสียงที่มันออกมาจากต้นกำเนิดเนี่ย มัน อาจทำให้ปลาย เมื่อขยาย ผ่านตัวของ เอฟ เอ็ม ตัวนี้แล้วอะขยายออกไปแล้วอะ มันจะทำให้เสียงไม่ชัด หรือแตกพร่าได้ หรือวีดได้ ประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วมาดูตัวปุ่มปรับวอลลุ่มนะครับ จะสังเกตเห็นผมปรับแค่เที่ยงวันเนาะ ปุ่มซ้ายมือสีขาวนะครับ ผมปรับแค่เที่ยงวันเอง อ่าแล้วก็ ตัวที่ ตัว แจ็คตัวเนี้ยที่ออกจาก เสียงสัญญาณที่ออกจากโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์เนี่ยเราเร่ง ให้ full เลยนะครับ เร่งให้ full เลย แล้วก็เราก็มา ใช้ volume ที่ตัวเครื่อง เอฟ เอ็ม เนี่ย เป็นตัว เบาเสียงลดเสียงเองนะครับ ก็อย่าปรับเกินเที่ยงวันแล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้าปรับเกินเที่ยงวันอะเสียงที่ปล่อยออกไปอะมันก็จะ ซ่าๆพร่าๆ เหมือนเสียงมันโอเวอร์ไปครับ ส่วนช่องสัญญาณเนี่ย ก็ปรับตามใจเนาะอยากจะใช้ช่องไหน ก็แล้วแต่ ความสะดวกของแต่ละคนอยากใช้ช่องไหนแต่ ผมจะใช้ หนึ่งร้อยหกจุดศูนย์ศูนย์ อ่าขึ้นไปเนาะเพื่อหลบความถี่ของ คลื่นพื้นฐาน ครับ อ่าครับ ก็สำหรับ ขั้นตอนต่อไปเนาะเมื่อเราปรับ อ่า ช่องความถี่ที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วอ่าสายสัญญาณเสียบเรียบร้อย สายแจ็คเสียบกับตูด อ่าแหล่งจ่าย Input เรียบร้อยอ่า ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือว่า เครื่องคอมพิวเตอร์เนาะเราก็เปิดเตรียมพร้อมเนาะ เตรียมพร้อมส่งสัญญาณเนาะเสาอากาศตัวนี้นี่ครับเสาอากาศตัวนี้ เสาอากาศตัวนี้ อ่า เมื่อ ส่งสัญญาณออกแล้วจะผ่านไปที่เสาเนาะรัศมีของ คลื่นเจ็ด FM เจ็ด วัตต์เนี่ย อ่ารัศมีเป็นวงกลมเนาะในพื้นที่โล่งอ่า ก็จะได้ประมาณสักห้าร้อยเมตรน่าจะได้อยู่นะครับก็ สองร้อยสามร้อย คันคิดว่าน่าจะไม่พลาดสำหรับสัญญาณเสียงที่ส่งออกไปเนาะ แต่ผมก็ยังไม่เคยลองนะตัว FM เจ็ด วัตต์ สองร้อยสามร้อย คันผมยังไม่เคยลองแต่ผมลอง อ่าในกลุ่มของผมประมาณสักสิบคันมันโอเคอยู่นะครับของคุณภาพเสียงที่ออกมาเนาะ แล้วก็ เมื่อเราเปิด อ่าขึ้น ช่องนี้ หนึ่งร้อยหกจุดศูนย์ศูนย์ เนาะ วิธีการเราก็ต้องไปปรับ ที่เครื่องอ่า รับ ในรถยนต์เนาะเป็นวิทยุเนาะวิทยุ เอฟ เอ็ม ขึ้น เอฟ เอ็ม เนาะครับ ก็ปรับ จูนมาที่ช่อง อ่า หนึ่งร้อยหกจุดศูนย์ศูนย์ เหมือนกันเพื่อให้ตัวส่งกับตัวรับเนี่ย มัน หากันเจอเนาะ ถ้าอยู่เป็นคนละช่องมันก็จะไม่เจอกัน ไม่สามารถที่จะรับสัญญาณ จาก FM7W ได้เนาะ ก็ เดี๋ยววิธีการต่อ อ่าหรือ สัญญาณตัวที่ วิทยุในรถยนต์เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีเนาะวิธีการต่อบวกกับ ตัวของ บลูทูธ อ่า บลูทูธ เราจะใช้บลูทูธเป็นตัวรับ อ่า ตรงนี้แจ็คตรงนี้เราจะ เนี่ยตูดนี้นะครับ เราจะไปเสียบที่ตัวบลูทูธเนาะ เดี๋ยวผมจะมามาแนะนำวิธีการใช้งานอีกทีนึง เราใช้บลูทูธเป็นตัวส่ง อ่า ไม่ใช่สิ เราจะใช้บลูทูธ รับ แทนที่จะส่งจากโทรศัพท์โดยตรงตรงนี้เนาะ เพื่อ อ่าได้ระยะ ทางที่ไกลขึ้น อ่าหมายถึงว่าระยะทาง ของสัญญาณที่เราจะจะจะส่งมาที่ตัวนี้นะครับบางทีเรา ใช้โทรศัพท์อยู่หรือว่าโทรศัพท์ไม่ได้วางใกล้ๆเนาะเราจะใช้เป็นบลูทูธเป็นตัวเสียบ ตรงนี้แล้วก็รับจากอ่ารับตัวบลูทูธจากสัญญาณโทรศัพท์แทนเนาะ ครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้อีกทีหนึ่ง ครับก็คลิปนี้ ขอบคุณเนาะ สำหรับการ รับชมมาจนจบคลิปนะครับก็เป็นการรีวิว สิ่ง รีวิวการทำงานเอ้ยไม่ใช่สิ เป็นการแนะนำเนาะแนะนำมากกว่าแนะนำการใช้งานประจากประสบการณ์ที่เคย ใช้มาเนาะให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆได้ ชมกัน ยังไงก็ผิดถูกยังไงก็ ฝาก แนะนำติชมได้ครับ ก็ เอาประสบการณ์มาแชร์กันเนาะ ครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ